ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับตาลอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตาลก็จะมาแต่งหน้าโดยลิป matte ให้ทุกคนดูกันนะคะ โดยเป็นลิปอันนี้นะคะ สีส้มออกส้มมากเลย บอกเลยว่านะคะ เป็นลิป matte ที่สีสวยชัดติดทนแล้วก็ปากไม่แห้งด้วยนะคะสำหรับคนปากแห้งแบบตาลเนี่ย love มากเลยนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนเลยนะคะ ตาลก็จะมาเริ่มด้วยการทาลิปมันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ทาลิปมันลงไว้ก่อนนะคะ ลิปมันที่ตาลชอบใช้เป็นประจำมากๆเลยนะคะ ก็คือลิปมันของเมนทอลทัมนั่นเอง ก็ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นตัวที่บำรุงดีมาก อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ ที่เมืองไทยอ่ะก็มีขายนะคะ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ราคาประมาณ 60 บาทได้ แต่ว่าซื้อที่ญี่ปุ่นถูกมากๆเลยนะ แท่งหนึ่งประมาณ 19 บาท 20 บาทเท่านั้นเอง แล้วบอกเลยว่าเขาอ่ะบำรุงปากดีมาก เนื่องจากตาลเป็นคนปากแห้งนะคะ แห้งมากๆเลย ฉะนั้นอันนี้บำรุงดีเราก็ทาเป็นลิปมันลงไว้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้า ก่อนแต่งหน้าทุกครั้งนะคะ มันจะได้แบบบำรุงไปด้วยในตัว คราวนี้จะขอทาลิป เป็นลิปทินนะคะ แบบว่าลงเป็นสีรองพื้นไว้ก่อนนิดนึง จะได้แบบไม่ดูปากซีดจนเกินไปเนาะ อันนี้ที่เพิ่งได้มาใหม่ไม่นานเลย แต่เขาออกมาน่าจะสักพักนึงแล้วเนาะ เป็นลิปของ 4U2 นะคะ เป็นลิปทินนะคะ เป็นรุ่น Heart Dance by 4U2 นะคะ ตรงนี้น่ารักมากเลย เขาจะเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบว่าเป็นหัวใจนะคะ รูปหัวใจน่ารักมาก อันนี้เป็นสี Old School นะคะ W35 นะคะ เป็นรุ่นนี้ เขาจะเป็นเนื้อทินน้ำๆนั่นเอง ชอบทาไว้ก่อนเวลาแต่งหน้านะ ลงไปที่ปากเลย
สำหรับสีที่ตันจะใช้นะคะ ในการแต่งตาให้มีมิติมากขึ้นก็จะเป็นโทนน้ำตาลเข้มขึ้นมาหน่อย เข้มกว่าเมื่อกี้นะคะ เราแตะลงไปเลยช่วงกลางตาจนถึงหางตานะคะ เพื่อเพิ่มความเข้มให้ตาดูโตขึ้น ใต้ตาขอลงพื้นด้วยเป็นสีแบบ เป็นเนื้อแมตต์ก่อนนะคะ จะได้บล็อก อายแชโดว์ทั้งหมดอะให้มันอยู่ ให้ติดทนตลอดวันนั่นเอง เป็นการลงเนื้อแมตต์เป็นรองพื้นไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะตามด้วยเป็น shimmer นะคะ เป็นอายแชโดว์แบบ shimmer แตะลงไปเลยที่ขอบตาล่าง เป็นโทนสีน้ำตาลทองเดียวกับอันแรกที่ทาเปลือกตานั่นเอง ต่อไปก็เป็นการเติมช่วงขอบตาล่างให้เข้มขึ้นนะคะ ด้วยสีน้ำตาลเข้ม ที่เราแต่ง ช่วงหาง
ตาเมื่อกี้นี้เอง ต่อไปช่วงหัวตา ตาลอยากจะเพิ่มความวิ้งวิ้งนิดนึง ด้วยการใช้ อายแชโดว์สี shimmer ที่มันแบบ มีความขาวๆนวลๆแตะลงไปช่วงหัวตา การดัดขนตาก็เหมือนเดิมนะคะ เริ่มดัดจากโคนตาขึ้นมา แล้วก็ดัด กลางตาไปจนถึงปลายขนตาแบบกดย้ำๆหน่อยนะ มันจะได้ โค้งไปตามที่เราต้องการ ก็ดัดสัก 3-4 รอบนะคะ จนกว่าขนตาจะขึ้นมา ต่อไปเราจะมาปัดมาสคาร่ากันจ้า มาสคาร่าที่ใช้ก็ยังใช้เป็นตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็น Hyper Curl รุ่นใหม่ล่าสุด อันนี้เป็นไซส์มินิที่เขาแถมมาเนอะ สั่งมาใน Shopee นะคะ แถมคู่มากับไซส์ใหญ่ แต่ไม่ได้เอามาด้วย แต่ว่าอันเนี้ยชอบมากเลย ลองแล้วก็เป็นมาสคาร่าสูตรใหม่ของ Maybelline ที่เขาแบบ ทำให้ขนตางอนเด้งตลอดวันจริงๆนะ ไม่ตกเลยหลังจากที่ test มาแล้วเนี่ยได้ค้นพบว่ามันอยู่ได้ทั้งวันเลย ขนตาเด้งมาก ได้มาข้างหนึ่งแล้ว ยาวขึ้นมาก เห็นไหมคะ กลับมาปัดอีกข้างหนึ่งต่อเลย จะบอกว่าคิ้ว อีกอันหนึ่งช่วงนี้ที่อินมากเลยแล้วชอบมากก็คือการแต่งคิ้วนั่นเอง หลังจากเขียนคิ้วแล้วนะคะ อยากเพิ่มความฟูให้คิ้ว เคยเห็นไหมคิ้วแบบดาราหรือ beauty blogger ที่เขาแต่งกันนะ คือจะแบบมีความฟูเพิ่มความแบบ layer ให้คิ้วนะคะ ตาลก็จะใช้เป็น Maybelline Hyper Curl ตัวเดิมนี่แหละ ในการนำมาปัดคิ้วนะ เริ่มจากหัวคิ้วก่อนเลย ปัดลงไปให้มันตั้งนะคะ แล้วก็ งัดขนคิ้วขึ้นให้มันฟูๆตั้งขึ้น จะทำให้แบบคิ้วเราดูหนาขึ้น อย่างอันนี้นะคะ ใครที่กลัวว่าการปัดเอามาสคาร่านะคะ มาปัดคิ้วแล้วจะเลอะนะ ก็ขอแนะนำว่าถ้าใช้เป็นมาสคาร่าตัวเก่านะคะ ที่มันแบบเริ่มแห้งเริ่มไม่ค่อยแบบเริ่มจะหมดแล้วอย่างเงี้ยมาปัดก็จะดีกว่า แต่ถ้าใครแบบมีตัวใหม่เลยอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เป็น ค่อยๆมือเบาๆไปก่อนนะ หรือใช้ที่ปัดคิ้วก็ได้นะคะ แต่จะบอกว่าที่ตาลใช้มาสคาร่ามาปัดคิ้วอันเนี้ย คือ Maybelline ตัวเนี้ยปัดคิ้วแล้ว work มากตอบโจทย์มากเลยนะคะ คือทำให้คิ้วแบบฟูปังมาก ได้คิ้วแบบสวยเลย เหมือนมีเป็นคนแบบขนคิ้วหนาขึ้นมาทันที
ค่อยๆปัดไปนะคะ ให้คิ้วมันฟูขึ้นตั้งขึ้น โอเค ได้แล้วประมาณนี้เห็นไหมคิ้วมันแบบดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ดูเป็นคนมีขนคิ้วมากเลย ชอบเมเบลีนตัวนี้มาก คือแบบปัดตาก็ได้ปัดคิ้วก็ได้นะคะ โอเค ตาเสร็จเรียบร้อยต่อไปสิ่งที่อยากจะ present มากที่สุดในวันนี้ก็คือนี่แหละค่ะ เป็นลิป matte นะคะ เป็นลิปของ smooto นั่นเอง จะบอกว่าก่อนหน้านี้อ่ะตาลใช้เป็นสีนี้ไปแล้วเป็นโทนออกชมพูใช่ไหม สีนี้เขาจะเป็น สีนูดดี้นะคะ เบอร์ 03 กับสี rosy เบอร์ 04 นะคะ ตาซื้อมาใช้ซองหนึ่งแล้วแบบอันเนี้ยใกล้จะหมดแล้วเป็นโทนออกชมพู อันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูแดงๆหน่อยๆนะคะ สวยมากและสีแบบดีมากติดทนมาก smooto นะคะ เนื้อนุ่มสีสวยชัดมากเลยเป็นเนื้อ velvet lip นะคะ ก็คือเป็นเนื้อกำมะหยี่นั่นเอง จะบอกว่าเนื้อลิปเนี่ยมีความแบบนุ่มละมุนมาก คือมันเป็นลิป matte ใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันเป็น matte ที่ไม่แห้งนะ เราไม่ตกร่อง ทำให้แบบปากไม่แห้งไม่ลอก ก่อนหน้านี้อะตาลอะไม่ชอบลิป matte เลยแบบไม่ in love เลย คือเป็นคนปากแห้งอยู่แล้ว แล้วพอทาลิป matte ปุ๊บ มันก็จะแบบทำให้แบบตกร่องปากแห้งยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่เลยแบบไม่สวยอะ แล้วมันก็รู้สึกแบบไม่โอเคเลยกับลิป matte นะคะ จนได้แบบเอ้ยลองไปเรื่อยๆแล้วมาเจอลิปซองแบบนี้ในเซเว่นนะคะ ของ smooto ก็เลยซื้อมาลอง ราคาซองละ 69 บาทเท่านั้นเองนะคะ เขาให้มา2สีแพ็คคู่แบบนี้เลยนะ แบบน่ารักมาก อันนี้ใช้มานานแล้วก็ยังไม่หมดเลยนะเนี่ย ก็ เลยวันนี้นะคะ ไปเจอมาซื้อสีใหม่มาลอง ก็เป็นโทนส้มๆหน่อยนะคะ เพราะจริงๆเป็นคนชอบแต่งหน้าโทนส้มมากกว่าโทนชมพูนะ จะบอกว่าอันนี้เป็นเบอร์สี01กับ02 เป็น Sweet Coral นะคะ เป็นโทนสีส้มประมาณนี้ แล้วก็เป็นสี Peach Me นะคะ เบอร์ 02 ก็จะเป็นออกส้มๆหน่อย เดี๋ยวตาลจะมาลองสีนี้ก่อนละกัน สี02 Peach Me นะคะ โทนอมส้มนะคะ จะบอกว่าเนี้ยเพิ่งใหม่เลยนะ แกะซองเลย เพราะว่า อยากมาลองไปกับทุกคนนะคะ นี่เขามาพร้อมพู่กันแบบนี้เลย เป็นพู่กันที่แบบ เหมือนแบบลิปจิ้มจุ่มทั่วไปเลยนะคะ เป็นพู่กันดีมาก พู่กันเขาแบบโอเค ทาไปกับปากแล้วได้มาก มาลองสีกันเลยดีกว่า คน ลองไปแค่นี้ก็คือสีแบบสุดปังแล้วอะส้มมาก
ส้มแบบส้มสุดๆเลยอะเดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนเอาสี01ลงก่อนเพราะสี ส้มจี๊ดสวยมาก แต่วันนี้อยากได้เป็น ขอลงสีนี้ก่อนนะ01 01 Sweet Coral นะคะ น่าจะส้มน้อยกว่านี้หน่อย เดี๋ยวเราจะเอาส้มเบอร์2ไปแตะ ข้างในปาก อ๋อ อันนี้ออกนูดๆหน่อย ส้มๆนูดๆ โอเค เนื้อแบบนุ่มลื่นมากทุกคน แล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากเลยนะ คือไม่แห้ง ไม่ได้แบบทาปุ๊บแห้ง แห้งไปเลยอ่ะ นี่ สีประมาณนี้เลย สีสวยมากจริงๆ ออกส้มๆ ชมพูหน่อยๆ แต่จะไม่แบบ อมชมพูเท่า เบอร์เท่าอันนี้นะ ต่อมาตาลจะใช้เบอร์ 02 เมื่อกี้นะคะ ที่ส้มเป็นพีช สีพีชมีนั่นเอง มาทาที่ข้างในด้านในปาก อย่างที่บอกแล้วตาลเป็นคนชอบทาสีแบบ blend นะคะ blend ลงไป2สีโดยการไล่จากเข้มข้างในปากแล้วออกมาข้างนอกปากอ่อนนะคะ ช่วงนี้กำลังชอบทาแบบนั้น แล้วก็มาทาด้านในเลย แล้วก็แตะๆหน่อย ได้แล้ว สีแจ่มแบบชัดมาก สวยมากเลยทุกคน เรียบร้อย นี่นะคะก็คือลุคของวันนี้นะคะ ตาลก็มาแต่งตาแล้วก็ลอง เห่อลิปใหม่นะคะ ที่เพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้เอง จะบอกว่า ชอบมากเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาลิปแมทดีๆนะคะ และอยากลองก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็น smooto มี2เฉดสีนะคะ เฉดสีชมพูอันนี้กับเฉดสีส้มอันนี้นะคะ เป็นเบอร์ตั้งแต่ 01 ถึง 04 เลย ซองละ 69 บาทได้มาแพ็คคู่ถึง 2 สีเลยอย่างนี้นะคะ เหมาะกับการพกพาคนที่กำลังไปเที่ยวในช่วงนี้นะคะ เที่ยวทะเลเที่ยวเขาอะไรก็แล้วแต่ อันนี้พกพาสะดวกมากๆเลย ใครกำลังมองหาลิปแมทแล้วก็แต่ว่าไม่แห้งนะคะ บำรุงปากดี ปากสุขภาพดีนะคะ ไม่เหนอะหนะจนเกินไปติดทนนะคะ ตาลแนะนำ smooto เลยค่ะ หาซื้อได้ง่ายที่ 7-Eleven ทั่วไปนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกัน
ใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย ไปก่อนแล้วนะคะ